กับ scaffolding สี่อัน ครับผมที่มันนะครับเลขสิบเก้าสามารถเสกตาของใจได้หนึ่งอย่าง แต่ว่าไม่สามารถได้อยู่ทั้งหมดสามอย่าง เพชร iron และ netherite ผมครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเสกปีกได้เปล่าเสกฮุกได้เปล่าเสกดาวได้เปล่าเออจะเสกเป็น scaffolding ดีกว่า นะเพราะว่าถ้าใช้น่าจะดี แต่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างเปลืองมากๆเดี๋ยวเอามันออกไป ก็จะมีหมดสองอันแล้ว อ่า แล้วก็มีภารกิจพิเศษครับฆ่ามอนห้าตัวจะได้เนื้อมา รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบห้าอันเลยนะ โอเค เราต้องหยิบจากหกสิบสี่อันเป็นทั้งหมดยี่สิบห้าอัน นะครับ โอเค หยิบจากกล่องได้สองชิ้นนะได้หยิบจากในกล่องได้แค่ชิ้นเดียว หยิบยังไงให้ได้ห้าชิ้นเนี่ย โอเค ไม่ใช่ กินเลยนะ ทีนี้ก็ ก็ใส่เพราะเราเรามีสิทธิ์กินแค่ครั้งเดียวนะ ครับ ครับ แล้วก็มีสมบัติเพิ่มมาในแมปด้วย ก็วันนี้จะมาตามหาด้วย นะ เดี๋ยวเราจะทำการ ปรับให้กระโดดไม่ได้กัน ก็ก็คือให้กระโดดแหละห้ามกระโดดคือเอาของออกสามอย่างโอ้โอ้แม่ง ปองมองปิปะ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 ปองมอง โอเคมาโอเค น่าจะทำมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วสวย โอเคอันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับนะนี่มันแค่ test ยังไม่เริ่มเกมนะ ยังไม่เริ่มเกมห้ามกระโดดอ่ะเฮ้ยเริ่มเกมเรียบร้อยมา ห้ามกระโดดเดี๋ยวก่อนเตรียมพี่เอ็กก่อนไหมพี่เอ็กก่อนไหม ว่าโอเค ช่องนี้จะเป็นช่องเก็บแร่ฮะ ห้ามสิแร่ไม่บอกให้สนใจผมว่าใจเอาเป็นคาร์พอดิ้งนะเพราะว่าชีวิตเราห้ามกระโดดฮะถ้าเกิดมันไม่มีอันเนี้ยมาซับซ้อนเนี่ย คือผมเลือกไปแล้วผมเลือกพวกดาบไปแล้วนะครับเลือกสักดาบหนึ่งแหละไม่ก็ ไม่ก็เลือกเกาะอะเออนะแต่น่าจะเลือกโบกแหละ มาทางนี้แกดีกว่า หาสมบัติแล้วก็ต้องขุดไปเรื่อยๆฮะมา แล้วแบบโอ้โห เยอะมากครับเขาจะให้คำใบ้คลิปหน้าด้วย ฉะนั้นเราต้องทำใจครับผม ตรงนี้เราไม่มีบันได ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะวันนี้เดี๋ยวก่อน โอ้ ถ้าเราจมก็เอาอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับว่าเป็นการกระโดดนะ ปะปงวง ปะปงวง ไม่ได้เว้ย เอากระโดดไปแล้ว อ๋อไม่นับไม่นับได้ไหมเอาหาเงินก่อน ได้โอเค โอ้ยไม่ไม่ตัดสิทธิ์ไม่ตัดสิทธิ์ เราสามารถกระโดดได้ฮะแต่ได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราจะทำงี้เออสอนที่เสียฟรีแล้วเว้ยเฮ้ย ก็ตกใจปักทอนตรงนี้แล้วเขาเนี่ยก่อนเข้ามาใช่ไหมเขาเนี่ยบอกคำหนึ่งครับ คำนั้นก็คือ อ่า เรียกว่าไงนะ ถ้าเจอทอชถ้ามันเหมือนแปลกใหม่เหมือนเราไม่ได้วางเนี่ย ชัดเจนเลยว่าเขาเสกมาชัดเจน ชัดเจนว่ามันอยู่แถวนี้ มาลองขุด อ้อมไปเพื่อสร้างแสงไฟด้วย เอ้ยตรงนั้นไม่ได้ เออตรงนั้นไม่ได้ มันสร้างแสงไฟตลอดเวลาแต่มันไม่ไม่สว่าง ตรงนี้อืมจะขุดรอบๆแบบนี้ฮะแบบวงวงเฮ้ยมันเหมือน stone นี่ เขาไม่วางเขาเป็น stone อะ ขุดไปข้างหน้าเลยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นไฟอ้อมเอาอ้อมมา อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาพี่อุดหินก่อน ปะบงวง ขุดไปขุดไปไป ปะบงวงปะบงวงมันปะบงวง โอเคเดี๋ยวเราขุดลงข้างล่างฮะ ปะบงวงปะบงวงมันปะบงวง เอา ทิ้งของสามอย่างเออหมดแล้วมีหินอันนี้แบบมีห้าอัน ซึ่งไม่รู้ว่าเอามาทำไมฮะ ปะปงวงหินปะปะปะ ปงวง เอาใส่กล่องต้องห้าม จึ๊บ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 อ่ะกล่องนี้ ปงวงปะปะปะมันปะปงวง ถือว่าเป็นของพิเศษสำหรับที่ทีมงานช่วยกันตลอด โอ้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 ยไปกิน เค เอฟ ซี ก่อนโอ้ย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 ทรมาน ปะปงวงปะปะปะมันปะปงวง เมื่อกี้โคตรทรมาน โอเค ยังไม่เจอสมบัติเลยนะ ปะปงวงปะปะเอ้ยเราขุดตรงนี้ได้ เดี๋ยวก่อนขุดตรงทรายประเภทนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ไม่ได้ไม่เคลียร์ก่อน เฮ้ยมีน้ อุดอุดอุดแค่อุดก็พอ อุ้ย เฮ้ย ไม่เปิดเชสเอาเลยนะ เขาต้องยอมเป็นเชสเหรอ เฮ้ยเป็นเชสแต่มันไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ยของที่ไหนเราต้องตามหา มี เชสให้ด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาบอกว่าสมบัติมันจะมีเชสข้างในห้ามหยิบ ห้ามหยิบอ๋อมันไม่ต้องหยิบเชสฮะ จำได้ครับจำคำเขาได้ อุ้ยเต็มพอดีเลย เขาพอดีคือไป พูดไปค่ะ จึ๊บ เข้าใจแล้วผมปะปงวง ปะปงวง ปงวงปะปงวงปะปะปงวง เก็บซ้าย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 ซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะมาก ปะปงวง ปงวงปะปะปงวง ปะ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 ปงวงปะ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 วงวงปะ อ่าช่องนี้ครับเก็บนะ อีอีไว้ใส่ของจำเป็น อ่ะถ้างั้นเราก็จะลึกๆนะ เอ่อ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ปงวง ไม่เป็นไรทำอะไร ไม่ล่อไปได้ มาล่อหินดีกว่า เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เฮ้ย ปะปงวงปะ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 ปงวงปะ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 ปงวง แต่ว่าไม่มีประโยชน์เลยนะ ไม่มีประโยชน์เลยดีกว่า ปะปะปะ ไม่อะไรนะ ลืมเป้าหมาย complete the mission ลืมเป้า complete the mission ไปไป ปะปะปะปั่นปะปงวง เยี่ยมติดอยู่ในนี้ยังไงล่ะ วันนี้ไงเออฉลาด ปงวงปะปะปะ ปะปงวงอ่ะช่องว่างแล้วก็ ต่อหินพยายามต่อหินนี่มันมีโอกาสตกค่ะ ก็ ตรงนี้ผมว่าเราเข้าเข้าโย ปิดไป เออที่เด็กที่จะถามแบบ แคมไฟอันตรายมาก วะปงมงปะปงวงบันปะปงวง เราได้ที่คุ้มครองเราได้ นี่เดี๋ยวเราไปย่างเราก่อน ไฟจะ หยิบไม่ครบด้วย อ๋อหยิบไม่ครบได้แน่ๆเลย ใช่ไหมแต่ชอบ ตัวว่าว่าดาบได้อุ้ยอันนี้ต้องประกอบแยะ เออใช่ประกอบได้ ปะวงวง ปะปะ เออผมเต่าดี ไม่ข้างหลังอีกอะ ไม่ได้เลย วันตลอดเลย
เพิ่งเจอ
ไม่มีไม่มีธนูด้วย
เพิ่งเจอรุ่นนี้
ไม่มีธนูด้วยไม่มีธนูด้วย
เพิ่งเจอรุ่นนี้ร้อง
ไปเร็วเอาบวกเลยกว่า
คนแก่ร้องเพลงรุ่นนี้ เพลงรุ่นนี้อ่ะดูคนแก่ร้อง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เยอะไปเยอะไปเอ้ยปวดกระโดด โอ้ย โอ้โอ้แล้วไปตามหาหมูก่อน ไอ้อยู่ว่าการว่ายน้ำขึ้นนะไม่เกี่ยวกับกระโดดนะ อึ๊บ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  ที่โกขาแบบนี้ที่ก็ได้ จิ้งขีดก็ได้หนีอะไรไหม ย่าเออย่าได้ย่า ให้ยามันใส่ ทำให้มีนี้อยู่สองอัน เฮ้ย ตอนนี้ ไม่ไม่วันนี้นู่นทำสองหนึ่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บะปุง บะปุง บะปุงมัน อืออือ ปงวงปะปงวงมันปะปงวง ปะปงวงปะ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 ปงวง เอ้า ขอจากหนึ่งแล้วกัน มันไม่ได้ใจจริงขอ ไปหายากันนะฮะ